สวัสดีครับก็มาพูดถึงเรื่องของการวิเคราะห์นะครับวงจรทรานซิสเตอร์นะครับ ผมจะแบ่งเป็น 2 part นะ part ที่เป็น DC กับ part ที่เป็น AC Analysis นะครับ part นี้ก็เราใช้วงจรรูปนี้นะครับเป็นใช้ในการวิเคราะห์นะครับ part ของ DC เนาะถ้าเราเคยเรียนมาผมจะสรุปสั้นๆ part DC ก็คือเรากำหนดตัว bias เนาะหรือว่าตำแหน่งที่ใช้ในการจุดเริ่มต้นการทำงานเนาะก็จะ เหมือนกับ DC ก็จะผ่านตรงนี้แล้วก็ divider แรงดันตรงนี้นะครับนี่ก็อาจจะเรียกว่า VB เนาะแล้วก็ ให้กระแสไหลผ่านตรงนี้นะครับ IB นะแล้วก็ IE ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวพารามิเตอร์ก็จะตัวอุปกรณ์ก็จะมี 4 ตัวหลักๆนะครับก็จะแรงดันที่ตกคร่อม VB ก็ถ้าเราคำนวณง่ายๆก็คือ VCC นะครับ เป็น voltage divider ง่ายๆคูณกับ R2 หารด้วยอะไรครับ R1 บวก R2 นะครับ นะส่วนกระแสตรงนี้เราก็ใช้ลูปตัวนี้ในการวิเคราะห์นะครับก็เอา VB ตัวนี้นะครับลบ VBE นะครับตัวนี้แล้วก็หารด้วย R 2 ตัวนะครับทีนี้แต่เราจะใช้วิธีการวิเคราะห์โดยใช้ตัว โปรแกรม Simulator นะครับ EasyEDA ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ bias แรงดันเข้าไปนะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือสมมติว่าเราวาดเสร็จเรียบร้อยอย่างเงี้ยนะครับจริงๆเราสามารถกด simulation ได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ใส่เครื่องมือวัดใส่ตัว โพบใดๆเนี่ยเราสามารถทำว่า simulation ได้ไหมได้นะครับแล้วกด simulation นะครับ ผลที่มันเกิดขึ้นก็คือมันก็จะคำนวณ voltage ณจุดใดๆนะครับเช่น VR 1 2อะไรเงี้ย VR 1 2 VR 1นะครับ เทียบกับจุด2อะไรเงี้ยนะครับมันก็จะไล่ไปหมดเลยแล้วกระแสต่างๆเช่น IB Q1 เห็นไหมครับ IB Q1 ตรงนี้ นะเราสามารถแยกค่าได้เนาะเราสมมติว่าเราต้องการเอาดูเฉพาะ IB ก็ได้ครับ IB Q1 เป็นอันที่2นะครับเห็นไหมครับค่าแรงดันค่ากระแสก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ3ไมโครแอมเนาะประมาณ3ไมโครแอมประมาณนี้นะครับหรือถ้าเราอยากให้ปกติที่เราใช้คือใช้เครื่องมือวัดเช่นมิเตอร์อย่างเงี้ยนะครับเราก็อาจจะ หา IB ก็ใส่มิเตอร์เข้าไปนะครับมิเตอร์ก็เช่นตัวนี้ก็ใส่เข้าไปหนึ่งตัวนะ นี้ปกติ default มันจะเป็นแอมมิเตอร์นะครับมันจะเป็นแอมมิเตอร์ เป็นโวลต์มิเตอร์นะครับดูขวามือเห็นไหมครับเราก็เปลี่ยนเป็นแอมมิเตอร์ซะ นะครับแล้วก็ลากเส้นเพื่อความชัวร์นะตรงนี้คือเราจะวัด IB เนาะ เราจะวัด IB นะครับเพิ่มมาตรงนี้ ไม่ติด โอเค ไม่ติดอ่ะ ครับเดี๋ยวนะ โอเค แล้วก็ตรงนี้โอเคครับ I นี้เป็น เราสามารถเปลี่ยนได้นะว่ามันชื่ออะไรแต่ว่าตรงนี้ผมก็จะวัด V ก็ได้ครับ V เดี๋ยวนะ ครับผมจะวัด VC ก็ได้ครับ VC หรือวัด VCE ก็ได้วัด VCE วัด VCE ก็คือวัดแรงดันตกคร่อมข้อตรงนี้ว่ามันเท่าไหร่ นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้พอเราเสร็จปุ๊บเราสามารถที่จะหรือว่าจะใส่เข้าไปก็ได้ครับวัด V ตรงนี้ก็ได้ครับ VB เนาะ VB ใช่ไหมครับ VB โอเค VB คือ V ตัวนี้ VR3 นั่นแหละเทียบกับ ground เราก็ใส่ ground เข้าไปนี้ก็ได้ครับ ได้มันจะได้ไม่ตัดเนาะนะครับเราจะเขียนตรงนี้แก้เป็นตรงนี้ก็ได้ครับเป็น VB เขียนนี้ก็ได้ครับ VB นะครับอันนี้ก็เป็น IB นะครับ จะแก้ที่ตรงนี้ก็ได้หรือว่าเราจะ แก้ที่ตรงนี้เลยก็ได้ครับตรงนี้ก็ได้ครับนะครับ VCE อะไรเงี้ยนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วกด simulation เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีแรงดันขึ้นมาเห็นไหมครับตรงนี้มันเป็นอะไรขึ้นตรงนี้แสดงว่าตรงนี้มันเป็นเหมือนกับจุดตรงนี้มันไม่ต่อเนาะมันน่าจะมีปัญหาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม เส้นเหมือนกับเส้นมันไม่ต่อ นะครับเหมือนมันไม่ต่อใช่ไหม ใช่ครับกับ ground นี่เองเส้นตรงนี้ นะครับเราก็ต้องสังเกตเนาะคือโปรแกรมตัวนี้มันจะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งคือมันไม่ detect ว่าอุปกรณ์มันต่อกันหรือเปล่าเนาะนะครับ โอเคแล้วก็กด simulation ใหม่ ได้ 1.639 อันนี้ก็ได้กระแส IB เท่ากับ 3 ไมโครแอมป์นะครับแล้วก็มี VCE เท่ากับ 9.183 นะครับแล้วก็จะรู้ว่าวิธีการวิเคราะห์ที่เราทำมันถูกไหมหรือว่าค่าที่เราได้ถูกไหมนะครับจริงๆถ้าเราคำนวณจริงๆอ่ะเราจะพบว่าไอ้ค่ามันไม่ตรงนะครับ ตรงแรงดันตกคร่อมตัวนี้นะครับก็คือ voltage divider นะมันก็คือ 20 นะครับคูณกับ 10 เนาะแรงดันตกคร่อมนี้แล้วก็หารด้วยเท่าไหร่ครับ120 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 1.6 เห็นไหมครับแต่ว่ามันวัดได้ 1.639 เนาะตัวโปรแกรมตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเวลามันวัดมันจะมีความต้านทานหรืออะไรภายในหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้คือค่าที่วัดออกได้มันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับส่วนกระแสก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เดี๋ยววิดีโอถัดไปจะพูดถึงเรื่องของ AC analysis นะครับก็คือเราจะใส่ตัวสัญญาณเข้าไปแล้วดูซิว่าสัญญาณมันจะขยายออกมาเท่าไหร่ ครับขอบคุณครับ